อ่าแล้วถ้าเกิดถามว่าคนที่ไม่ซื้อหุ้นอเมริกานะครับขายหุ้นอเมริกาจะเอาเงินไปเก็บไว้ตรงไหนฮะมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับเมื่อวานนี้เนี่ยมีสำนักข่าวต่างประเทศรายงานบอกว่าคุณปู่นะครับหลังจากขายหุ้นของ Apple ไป ก็มีการถือเงินสดไว้เป็นส่วนใหญ่แต่ก็ตัดสินใจนะครับเอาเงินบางส่วนเนี่ยไปลงทุนในตลาดหุ้นญี่ปุ่นเพิ่มเติมด้วยครับ โดยล่าสุดนะครับ Berkshire Hathaway เนี่ยมีการเพิ่มน้ำหนักการลงทุนใน ห้า บริษัท trading ยักษ์ใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นเลยครับจนตอนนี้จะขึ้นมาใกล้แตะเพดาน สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ โดยหุ้นที่เข้าไปเพิ่มสัดส่วนการลงทุนนะครับก็ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาครับหลังจากที่การประชุมผู้ถือหุ้นประจำปีคุณปู่ก็บอกว่าจะซื้อหุ้นญี่ปุ่นเพิ่มนะฮะแล้วก็ซื้อเพิ่มจริงๆครับมีบริษัทไหนบ้างนะครับก็คือบริษัทแรกครับมิตซุยนะครับ ซื้อเพิ่มครับจากเดิมถืออยู่เก้าเอ่ออยู่ แปดเปอร์เซ็นต์ ขยับขึ้นมาเป็น เก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีมิตซูบิชินะครับเดิมถืออยู่ แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ขยับขึ้นมาเป็น เก้าจุดหก ซูมิโตโมจากเดิมถืออยู่ แปด ขยับขึ้นมาเป็น เก้าจุดสอง แล้วก็อิโตชูนะครับเดิมถืออยู่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขยับขึ้นมาเป็น แปดจุดห้า แล้วก็มารุเบนิครับจากเดิมถืออยู่ แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ขยับขึ้นมาเป็น เก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งข่าวนี้เนี่ยก็เกิดขึ้นมาหลังจากที่คุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับระบุในจดหมายผู้ถือหุ้นว่ากำลังจะพิจารณาเพิ่มสัดส่วนนะครับการถือครองของหุ้นในญี่ปุ่น แล้วก็ สำนักข่าวบลูเบิร์กก็บอกนะครับว่านักลงทุนหลายๆคนเนี่ยติดตามคุณปู่อยู่นะครับแล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าอาจจะช่วยสร้างความเชื่อมั่น ให้กับตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับในช่วงที่ค่าเงินเยนแข็งค่าอัตราดอกเบี้ยสูงหรือว่าสงครามการค้าที่เกิดขึ้นในตอนนี้ครับ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูหน่อยฮะว่าตอนนี้ portfolio ของ Berkshire Hathaway เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าดูจากตัวเลขล่าสุดนะครับที่ถือครองอยู่ ในภาพนี้นะครับก็จะเห็นว่า หลักๆเนี่ยสัดส่วนการถือครองครับยังคงเป็นหุ้นของ Apple นะครับมีสัดส่วนประมาณ ยี่สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะก็ลดลงมาประมาณครึ่งหนึ่งนะครับจากก่อนหน้าเนี่ยที่เคยถืออยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต แล้วก็มี American Express นะครับ Bank of America Coca-Cola Chevron Occidental Petroleum Moody's Kraft Heinz Chubb และที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยคือหุ้นญี่ปุ่นนะครับหุ้นญี่ปุ่นตอนนี้เนี่ยก็มี Mitsubishi Itochu Mitsui มีหลายบริษัทเลยนะครับที่กำลังถือครองแล้วก็มีสัดส่วนเพิ่มมากขึ้นจนกลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของบริษัทเหล่านี้ไปแล้วครับพี่แบงค์
ครับผม ผมเป็นคนหนึ่งที่มีหนังสือ วอร์เรน บัฟเฟตต์ อ่านอยู่ที่บ้านเยอะมากนะ อ่า
ไม่พลาดทุกโอกาสการลงทุนกับ Morning Brief
บัฟเฟตต์เคยบอกไว้ในการประชุมเบิร์กชัยอันหนึ่ง แล้วก็อยู่ในหนังสือชื่อ Buffettology เขาบอกว่า ความสำเร็จการลงทุนไม่ใช่การคาดเดาว่าอุตสาหกรรมไหนจะเปลี่ยนโลก แต่คือการหาบริษัทที่มีความได้เปรียบในการแข่งขันอย่างยั่งยืน ไม่ว่าอุตสาหกรรมนั้นจะเป็นอุตสาหกรรมดั้งเดิมแล้วมีอายุกี่ปีก็ตาม มันเป็นวิธีคิดของเขา พอเอาเรื่องนี้นะที่พี่ปั๊บบอกว่าเอาข่าวว่าน้ำหนักเพิ่มน้ำหนักหุ้นจีนเข้ามาใส่ แล้วก็มีข่าวเรื่องเขาลดสัดส่วนอ่ะหุ้นญี่ปุ่นเข้ามาใส่ในพอร์ต
ญี่ปุ่น
แล้วก็เอาหุ้น Apple สัดส่วนลดลงไป แล้วก็ถือครองเงินสดเยอะมากขึ้นเรื่อยๆ ก็เริ่มมีคนเอาไปเปรียบเทียบว่าบัฟเฟตเคยมี move แบบเนี้ยตอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก่อนเกิดวิกฤต ดอท คอม คือลดสัดส่วนหุ้น tech ซึ่งจริงๆ หุ้น tech ในพอร์ตของบัฟเฟตต์มีไม่เยอะ ไม่ว่าจะเป็นตอนก่อนวิกฤต ดอท คอม หรือตอนนี้นะ แต่ตัวที่มันมีเยอะที่สุดคือ Apple มันมีมากสุดก็คือมีแค่ตัวเดียว แล้วดันมีไปเกือบครึ่งพอร์ตด้วย ก็เลยถูกตั้งคำถามว่าหรือว่าฟองสบู่ Magnificent Seven มันจะกลายเป็นเจ็ดนางฟ้าจะกลายเป็นเจ็ดแม่มด ก็เริ่มคล้ายๆ พอเชื่อมเชื่อมหลายข่าวมันเหมือนมีความพันๆกันว่า ให้นักลงทุนเห็นภาพว่าตลาดจะปรับฐานแรงกว่านี้หรือเปล่า เพราะแม้แต่บัฟเฟตต์ก็ย้ายไปลงทุนที่อื่นด้วยเหมือนกันอ่ะเรื่องนี้เราต้องติดตามรอดูนะ ตามนั้นครับ